ดินแดนแห่งนี้อยู่มานับปี ปีที่ทำการทำงานแล้วพ่อ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวจากชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงราย
น้ำลำธารสร้างป่าดอย
ประจำวันเสาร์ที่ 11 กันยายน 2553 วันนี้จะพาไปชมความเจริญเติบโตอย่างน่าทึ่งของข้าวนายนชุมชนดอยรายปลายฟ้าค่ะ นับจากวันที่ 1 มิถุนายน 2553 ซึ่งทางชุมชนดอยรายปลายฟ้าได้ทำการเพาะเมล็ดข้าวกล้านายนลงในแผงเพาะ จบจนอายุครบ 15 วัน ก็ได้ช่วยกันลงแรงถอน แล้วนำข้าวกล้าไปโยนลงในแปลงนา จบจนวันนี้ผ่านมากว่า 3 เดือนแล้ว ผลปรากฏเป็นที่ชื่นตาชื่นใจว่า ข้าวนายนของชุมชนดอยราย มีการเจริญเติบโตได้รวดเร็ว แต่กอใหญ่ประมาณกอละ 15-45 ต้น ความสูงจากต้นถึงปลายใบประมาณ 1 เมตร 20 เซนติเมตรแล้ว เมื่อเทียบกับข้าวนาดำของชาวบ้านใกล้เคียง จะพบว่ามีความสูงเพียงประมาณฟุตกว่าๆเท่านั้น กอเล็กกว่า อัตราความแข็งแรง และเติบโตก็น้อยกว่าข้าวนายนของชุมชนดอยราย
ตัวนี้ผมซื้อวันแตกก่อดีครับ
เจ้า
เข้าแค่2 เดือน ถ้าเป็นข้าวปลูกมันบ่ถึงขนาดนี้นี่เป็นข้าวโยนเหมือนกัน
อืม
มันโตเร็วครับ
ความสูงของต้นข้าวประมาณตะใดแล้วค่ะ
เม็ดกึ่งน่าจะได้แล้วนะครับ
โอ้นี่มันโตเร็วกว่าไอ้นาดำ
โอ้
ที่มันงามนี่เม็ด
แบบถอนกล้าเนาะ
โอ้นี่สูง
เกือบ 2 เม็ดละที่มันงามอ่ะ
อันนี้กี่วันเนี่ยมันได้แค่นี้
2 เดือน
2 เดือนเนาะธรรมดามันจะมาถึงเนาะ
ค่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
2 เดือนคือโอ้ถึงคอแล้วเนาะ
ครับ
ก้อนหนึ่งประมาณกี่ต้นนะ
มัน ยังมีเวลาอีก2 เดือนกว่านะเนี่ย
ค่ะ ตอนหนึ่งก้อนหนึ่งประมาณกี่ต้นคะ
3
เอานับกันให้เห็นเห็นเลย
5 6 7 4 14 15 ต้น นี่ไม่ถือว่าใหญ่
อ่า
เดี๋ยวมาดูตอที่ใหญ่ ถือว่าใหญ่ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะอยู่แค่นี้14 15ของเราเกิน
แต่มันผ่านแล้วก็นี่มันจะเด่นกว่านี่ มันสุนกันละ พออันกีบของมันกะ กีบของมันเต่าสองนิ้วสองนิ้วเนี่ยเนาะ ผมของคุณนายอ้ามาจาก
ซึ่งในที่ประชุมประจำเดือนสิงหาคม 2553 ที่ผ่านมา ชาวชุมชนดอยรายได้พูดถึงข้อดีข้อเสีย และปัญหาของการทำนาแบบโยนกล้า ที่ชาวเราได้ประสบมา เพื่อช่วยแบ่งปันประสบการณ์และช่วยกันแก้ไขปัญหา ดังนี้ ข้อดีของการทำนาแบบโยนกล้า 1. ประหยัดแรงงานและค่าแรง เจ้าของนาสามารถทำได้ด้วยตนเองเพียงลำพัง ใช้เวลาน้อย เสร็จในเวลาอันรวดเร็ว จึงช่วยให้ประหยัดเงินค่าจ้าง เพราะไม่ต้องจ้างแรงงานมาช่วยถอนกล้าและดำนา 2. เมื่อเทียบกับการดำนาแล้ว ข้าวกล้านาโยนจะฟื้นตัวและตั้งตัวได้รวดเร็วภายใน 3 วันเท่านั้น เพราะไม่บอบช้ำจากการถอน การแตกรากและหยั่งรากได้เร็วและลึกกว่า ทำให้มีลำต้นแข็งแรงและแตกกอได้จำนวนต้นข้าวมากกว่า ส่วนปัญหาที่ญาติธรรมบางท่านได้ประสบตั้งแต่เริ่มต้นทำนาโยน คือตั้งแต่เริ่มต้นเพาะกล้าในแผงเพาะก็คือ 1. เพาะไม่ขึ้นเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ไม่แข็งแรง หรือรดน้ำไม่สม่ำเสมอ หรือบางครั้งวางแผงเพาะในที่ร่มเกินไปทำให้ไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ 2. ข้าวบางพันธุ์ ขณะเพาะมีกลิ่นหอมมากทำให้นกมารุมจิกกินในแผงเพาะจนเสียหายไปเป็นจำนวนมาก 3. ใช้วัสดุคลุมแผงเพาะที่หนามากเกินไป เช่นผ้าห่มชื้นๆ ควรใช้ซาแลนสีดำจะดีกว่า และปัญหาเมื่อได้โยนกล้าลงในแปลงนาที่พบก็คือ 1. น้ำท่วมสูงเนื่องจากฝนตกหนัก หลังจากโยนกล้าทำให้ต้นกล้าลอยตามน้ำไปหรือเน่าเสียหาย 2. มีปูหรือหอยมากัดกินต้นกล้าอ่อน ขณะที่กำลังอยู่ในช่วงตั้งต้นแตกราก 3. มีเพลี้ยกระโดดจำนวนมากมาเกาะกินใบข้าว หลังจากที่นาเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ฉีดสารเคมีไล่แมลง ทำให้มีเพลี้ยกระโดดและแมลงจำนวนมากหนีร้อนมาพึ่งนาไร้สารพิษ ก่อให้เกิดความเสียหายแก่นาข้าวของญาติธรรมบางท่าน แก้ไขโดยการฉีดน้ำส้มควันไม้และสารสะเดา เวลาผ่านมา3 เดือนแห่งการเพาะปลูก นาของชุมชนดอยรายปลายฟ้าขณะนี้ต้นข้าวงดงามสดเขียวกอใหญ่ แต่ปัญหาที่พบก็คือ มีหญ้าวัชพืชหลากหลายสายพันธุ์ แพร่ขยายตัวเจริญงอกงาม แย่งอาหารคือปุ๋ยในแปลงนาข้าว ชาวชุมชนดอยรายจึงต้องลงแรงลงมือช่วยกันเกี่ยวหญ้าจำนวนมากเหล่านี้ออกจากแปลงนาด้วยความอดทนหลายวัน ท่ามกลางแสงแดดร้อนและสายฝนที่โปรยปลาย การทำนาโยนของชาวดอยรายปีนี้เป็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตของพวกเรา ได้มีโอกาสสัมผัสเรียนรู้ด้วยการลงมือกระทำได้สัมผัสความเศร้าผิดหวังจากผู้ที่ต้องล้มเหลวสูญเสียข้าวกล้าไปกับสายฝนที่ตกท่วมกระหน่ำ ได้สัมผัสความปิติสุขแห่งข้อดีของการทำนาโยน ได้ช่วยกันแก้ปัญหาอุปสรรคจากต้นหญ้าจำนวนมากที่จะต้องรีบกำจัดให้มีจำนวนน้อยลง ด้วยความอุตสาหะอดทน เป็นการทุ่มเทความรักในอาชีพกสิกรรม ได้ทุ่มแรงหยาดเหงื่อหยดพลีอาบแก่ผืนนาแม่พระธรณีเป็นหยาดน้ำใจถวายกตัญญูแด่แม่พระโพธิ์ศพ ให้ก่อเกิดงอกงามเมล็ดข้าวในรวงสีทองเป็นธัญพืชอันพิเศษสุดที่จะเลี้ยงดูผู้คนในโอกาสต่อๆไป สำหรับวันนี้ บอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายได้หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้าดิฉันน้ำนวลดินนาวาบุญนิยม จะนำภาพผลิตผลและกิจกรรมจากสวนดอยรายปลายฟ้า3 ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มาฝากแฟนรายการบอกเล่าข่าวอโศกให้ได้รับชมกัน
แม้สร้างดวงใจ
โปรดติดตามชมในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้
ให้อยู่กันไปสร้างใจเป็นทาน
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ให้อยู่ถิ่นฐานผสมผสานทำสวนไร่นา ไม่ยินดีทางร้ายเป็นภัยให้คอยระวังเวรกรรมเวรกรรมแล้วพ่อบอกผิดทางผิดธรรมไม่กล้าทำดีชีวิตจะเดือดร้อน สร้างบารมีต้องมีไมตรีมีใจอดออมให้สร้างสิ่งแวดล้อมดูแลให้ตนอยู่พอดี อยู่แบบปองดองมีใจพึ่งพามีการอาทรให้เพื่อแผ่พี่น้อง ต้องใจเราดี